ต้องใช้วิธีนี้มันจะเห็นภาพชัดไง เนี่ย มาเห็นแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันดีอยู่อย่างตรงที่ว่าใช้แปรงเนี่ยไอ้ซอกเล็กๆใช่ไหมไอ้ขนแปรงมันก็จะเข้าไปขอให้มันเป็นมิติเราลงนี้ก็ได้ เห็นนะ แล้วก็ขอให้มันเข้ม ฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็จะต่อมาอีกนะมันจะต่อจากคลิป ที่เราห่างๆกันเพราะว่ายูทูบเบอร์เขาต้องไปอะไรนะเกี่ยวกับโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลไม่สบายงั้นวันนี้จะมีการต่อจากคลิปที่แล้วคือหลังจากที่ตอกลายไปแล้วนะครับจะลงสีอยู่2แบบนะก็คือลงแบบพ่น air brush เครื่องพ่นเล็กกันแหละ นะแล้วก็จะมีแบบ เคลือบเราจะใช้ดอกวันนี้เป็นดอกเล็กๆนะจะเน้นหนักไปในการลงสีแล้วก็จะเริ่มต้นด้วยกับการขึ้นดอกขั้นตอนในการตอกลายง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเขียนลายเป็นอะไรเป็นนะครับเพราะว่าเขียนภาพเป็นเพราะว่าลายแบบมันมีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะขยายไม่ขยายเท่านั้นเองถ้ามันมีรูปอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยรูปอยู่แล้วหรือว่าเราวาดรูปมันมีแบบอยู่แล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยลงไปวาดเลยนะอันนี้เป็นรูป ใช่ไหม แล้วก็แค่ไปลอกขึ้นมาแค่นั้นเอง เนี่ยนะครับอันนี้เป็นขาใช่ไหม เนี่ยแล้วก็แค่นี้เองได้มาแล้วเช่นเดียวกันวันนี้ผมก็จะทำสองดอกทำดอกเล็กๆนะครับเพื่อขึ้นมาในการลงสีสิ่งแรกนะครับ เราจะลงในหนังที่ว่านี้ก็ต้องเป็นหนังฟอกฝาดนะเป็นหนังที่ยังไม่ลงสีเพราะว่า เราสามารถที่จะขึ้นดอกมาได้อะไรได้แล้วก็จะลงสีหนังเนี่ยมันต้อง ถ้าเรา ลงไปแล้วเนี่ยเวลาต่อ หนังเราต้องการให้หนังนิ่มแล้วขยายตัวแล้วก็ต้องใช้น้ำ แล้วแต่ช่างนะไอ้ผมเนี่ยใช้น้ำเพราะว่าเวลาผมเขียนเนี่ยผมชอบเขียนลงบนแผ่นหนังบางคนเขาก็ กลัวแบบ สีอย่างเงี้ยไปติดที่หนังแล้วมันดูสกปรกงานสกปรกใช่ไหมเขาก็เอาพลาสติกรองแต่ผมคือเอาสดๆเลยถ้าใส่น้ำแล้ว คือไอเรามันคนสายตาไม่ค่อยจะดีนะก็เลยต้องใช้วิธีนี้มันจะเห็นภาพชัดไง เนี่ย มาเห็นแล้วใช่ไหม ต่อไปเราก็จะทำดอกที่2นะครับเอาดอกเล็กๆเพราะว่าผมจะทำแบบดอกเล็กๆเนี่ยจะลงสีให้ดู2แบบเพราะว่าคลิปที่แล้วคือตอกไปแล้วแล้วคราวนี้มันนานแต่ว่าลูกค้าชอบก็เลยติดไปในกระเป๋าให้เขามั้งก็คือดอกที่2ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มันอาจจะเก่าแล้วผมลอกลายไปตั้งนานแล้ว ยิ่งเราวาดสวยหรือว่าเราลอกลายได้สวยงานเราก็จะออกมาดูดี นี่นะครับ ก็ต่อไปนะเริ่มลงลายเลยบางครั้งเนี่ยเส้นมันไม่ชัดแล้วก็สามารถที่จะเอาดินสอเขียนตามได้นะครับดูแบบสำหรับผมถนัดนะบางคนก็ถนัดในหลายแบบ มีมีดกรีดนะมีดกรีดอย่างนี้ อันนี้ผมเอาไว้แค่แบบงานแบบฉุกเฉินเอาไว้ตกแต่งนะครับกรีดเส้นเนี่ยผมจะถนัดในการตอกมากกว่าตอกไล่เส้น เพราะผมถนัดด้านนี้ก็ผมก็จะใช้แบบนี้ แล้วแต่ช่างอีกเลยนะ ไม่ได้ตอกนานแล้วมันก็เลยมืออาจจะแข็งไปนิดนึง สำหรับตัวมีดกรีดเส้นนี้ก็มีหลายระดับมีหลายแบบนะมันอยู่ที่คนจะตกแต่งให้เส้นคมไม่คมแต่มือนี่สำคัญนะต้องประสานกับ เครื่องมือเราและเครื่องมือเรานี่ต้องเป็นเครื่องมือที่ใช้ประจำเราจะรู้เลยเส้นมันแน่นมันแบบไหนมันคมไม่คมแป๊บเดียวครับถ้าเกิดคนคล่องๆมองออกแป๊บเดียวว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรอันนี้คือล่างเส้นขึ้นมาสำหรับงานตอกลาย มันอยู่ที่ความละเอียดอ่อนของแต่ละคน เสร็จแล้วอันหนึ่งต่อไปก็จะเป็นดอกนี้ เราอาจจะใช้ ตัวตอกกรีดเส้นของผมมีหลายแบบหลายตัวอันนี้สั่งมาอย่างนี้ก็มี อันนี้เราเมื่อกี้เราใช้ตัวใหญ่นะแต่ตอนนี้เราใช้ตัว รองลงมาอีกนิดนึงสิ่งแรกก็คือต้องใช้น้ำเพื่อให้หนังนิ่มลงก็อยู่ที่การถนัดของแต่ละช่างนะครับช่าง บางคนเขาก็ประดิษฐ์แค่เอา ตะปูมาเอาไขควงแบนมาทำก็มีแต่บางช่างเขาก็ใช้นี่เลยกรีดแต่ผมมันไม่ถนัดมือ มันแข็ง แต่ไม่ถนัด มันไม่ค่อยคล่อง เนี่ย เห็นนะ แต่รู้สึกว่าถ้าเราตอกเนี่ยเส้นมันจะคมกว่าสังเกตดูเส้นนี้กับเส้นนี้นะ มันจะผิดกันเพราะเราถนัด ในคนละแบบ ดูเส้นจะคมผิดกัน แต่เมื่อ เราใช้เครื่องมือตัวนี้มาแล้วเราก็พยายามให้มันเหมือนกันน่ะมันถึงจะได้ตอกง่ายงานเรามันจะได้ออกมาดูดี นี่ครับก็ เส้นนะ เราตอกอันนี้คือความถนัดของผมนะ ได้เส้นแล้วเราจะใช้2ตัวนี้เป็นแบบนะครับก็แค่นี้ก่อน ก็ทำนี้ละนะครับต่อไปแล้วก็จะถมเส้นเขาเรียกถมเส้นก็ของผมมันใช้หลายอย่างนะหลายขนาดหลายแบบแต่สิ่งแรกเนี่ยนะ เราถนัดตัวไหนตามความยาวเงี้ยแล้วก็เครื่องมือตัวไหนเราใช้ประจำส่วนผมใช้ตัวนี้ประจำนะครับมันมีช่องเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นถ้าช่องยาวไอเส้นยาวๆ อะไรพวกนี้เราก็อาจจะใช้ตัวถมตัวอะไรเนี่ยที่มันใหญ่แต่ถ้าช่องเล็กๆเราก็ใช้ตัวถมที่มันดูเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้นั่นก็คือเราจะต้องดูว่ายกดอกเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนตัวถมเนี่ยนะครับเราต้องยกดอกก่อนมันจะได้ง่ายในการที่ มันจะขึ้นมิติเนี่ยการยกดอกตามเบ้าอะนะ ตามเบ้าก่อนหมายถึงว่าเนี่ย สังเกตดูไหมพอยกดอกแล้วมันเหมือนกับมันดันขึ้นนะมันดันเหลี่ยมดันดอกขึ้นนะยกดอกยกใบ
Wow.
ตามส่วนโค้งส่วนโค้งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นงานแบบละเอียดละเอียดเนี่ยเวลาเขายกดอกเงี้ยต่ออย่างเงี้ยแล้วค่อยถมเส้น ตอนนี้เรา ทำให้ดูแค่ดอกเล็กๆงานไม่สวยหรอกแล้วต่อไปเราก็จะถมเส้น อยู่ที่ช่างนะครับมีอะไรก็แนะนำมา ส่วนผมถนัดแบบนี้ผมก็พยายามถ่ายทอดวิชา นะอายุเราก็อยู่กันไม่ยืนนะ เนี่ยพอเรามาถึงยกดอกนี้เห็นนะ เนี่ยสังเกตดูเวลาตอก มันจะดูเหมือนกับเราจะมาชนแค่เนี้ย มันจะขึ้นมิติเลยนะ มันต้องดู อยู่ที่ช่างว่าจะใช้ วิธีแบบไหน แต่ผมถนัดอย่างนี้นะแล้วลองดูเส้นที่เราตอกมาถมเส้นกับการยกดอกเห็นว่าดอกมันจะรู้สึกมันจะทำให้ลอยขึ้นมาบางทีดอกเนี้ยถ้าเราจะให้มันคมขึ้นมา มันเหมือนกับตัวเนี้ยที่เราตอกถมเส้นลงไปมันดันเหมือนกับเราดุนเอาเหล็กดุนดันขึ้นให้มันลอยขึ้นมาจากแผ่นหนังมันก็เลยดูเป็นมิติ นู่นมันจะออกมาดูดีก็ ตรงที่ว่าตอนที่เราลงสีนู่นแต่วันนี้เราก็จะทำให้ดูว่ามันทำให้ดูมีสองแบบ นะครับในการลงสีเนี่ยเรายกดอกขึ้นมาแล้วต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของการเก็บให้มันขึ้นมิตินะครับแต่หลายๆคนเขาก็มีของเขาแต่ผมก็ใช้หลายตัวแต่วันนี้ผมจะใช้ตัวเนี้ย เก็บหยาบเก็บขอบหยาบให้ดูมิติให้ดู ก็อยู่ที่เราจะตอกนะให้มันดูแบบดูมันกลมกลืนดูมิติเวลาลงสีมันจะดูรู้ว่ามันเป็นยังไงผมจะชอบแบบตอกตัวนี้เสร็จแล้วผมจะชอบเอาไข่ปลาตัวนั้นมาเก็บมันจะดูมิติหรือบางคนก็อาจจะใช้ ลายสารลายอะไรก็ได้ นี่คือมันจะมีมิติตอนที่เราลง ต่อไปเราก็จะเก็บรายละเอียดไปนะครับเขาเรียกภาษาบ้านเราก็คือหยดน้ำตัวบุ้มบางคนก็จะลากยาวก็ได้ เนี่ย มันจะดูทำให้ดอกเรามีมิติขึ้น ก็มีหลายขนาดนะแต่อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆวันนี้อันนี้ผมตอกก้านไอ้บุ้ม หรือหยดน้ำนั่นแหละแล้วต่อไปแล้วก็จะเก็บด้วยกับเกสรนะครับอันนี้บุ้มเราได้แล้วเห็นไหมเริ่มดูมิติขึ้นมาแล้ว ผมใช้ มันเยอะเครื่องมือก็เลยงงไปหมด เนี่ยเราก็ทำก้นหอย มันอยู่ที่ลูกค้านะครับ มันอยู่ที่คนชอบจะแต่งตกแต่ง เห็นไหมแล้วก้นหอย เนี่ยแล้วเราก็ตอกเกสร นะ ต่อไปเราก็สำหรับก้นหอยเนี่ยเขาบางคนเขาก็มาแต่งอย่างนี้ก็มีนะเป็นเหมือนกับ อย่างเงี้ยแต่งให้มันมีมิติอ่ะ มันหลายแบบบางคนก็ไปแต่งเป็นก้อนเมฆก้อนอะไรเป็นภาพภูเขาภูอะไรก็แต่งเป็นหญ้าเป็นเกสรต้นไม้มันจะดูแบบอยู่ที่คนตอกอีกอะเห็นนะอันนี้ผมตอกให้ดูนะมันก็จะดูดีขึ้นมา ดูสวยขึ้นมานะถ้าเราจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เราแหละ คือตอกเหมือนกับเป็นพื้นของมันอะ ไม่ให้มันเป็นพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยต่อไปผมจะเก็บเกสรหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย ก้านใบ มันก็เริ่มเป็นแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มเก็บรายละเอียด ผมใช้ การเก็บรายละเอียดโดยการมันอยู่ที่ลูกค้านะครับไม่เก็บก็ได้มันเล็กๆแต่ผมก็เก็บรายละเอียดให้ดู คือถ้าเรามีรายละเอียดอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนกับเราลงสีมีมิติจริงๆแล้วก็ถือว่าเสร็จนะอยู่ที่ต่อไปก็คืออยู่ที่การลงสีแต่ตอนเนี้ยเราต้องการให้รายละเอียดของมันหมายถึงเส้นอย่างเนี้ยบางคนก็อาจจะทำเป็นท้องปลิงให้มันโนนให้มันดูสวยแต่ผมก็มีวิธีของผมอีกแหละเดี๋ยวนะก็ใช้เหล็กดุลเนี่ยนะ เพื่องัดเส้นพวกนี้ขึ้นมานี่กรีดให้มันดูดีขึ้นมาไงเราก็ใช้เหล็กดุลพวกนี้งัด เหมือนกับงัดมันขึ้นมาเพื่อให้ภาพให้ดอกพวกดอกของเรามันดูดีดูเนี่ยเส้นอย่างเงี้ย เราใช้แล้วแต่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่อยู่ที่งานเนี่ย ให้มันคมขึ้นมาให้เส้นมันคมขึ้นมาเหล็กดุลตัวนี้ก็สามารถที่จะทำลายขึ้นมาได้เลยนะโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถที่เป็นภาพขึ้นมาได้พอผมได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมผมจะเก็บด้วยกับเหมือนกับว่าทำให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย โนนเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยผมจะเก็บให้มันเหมือนเป็นท้องปลิงอ่ะให้มันมนมนเขาเรียกเนี่ยผมก็ไล่อย่างนี้เลยไม่ยากนะครับ
Good work.
มันอยู่ที่ช่างการตอกหรือว่าโนนเป็นมิติขึ้นมาสวยขนาดไหนเวลาลงสีมันก็จะ สวยขึ้นมาแต่งานผมมันออกสไตล์ของทาง แขกๆหน่อยทางอินเดียทางเติร์กทางตุรกีไปอย่างนั้น เพราะว่าผมเรียนมาทางนั้นนะครับมันก็จะผิดแปลกกับงานทั่วไปเพราะว่าเครื่องมือตัวเนี้ย ก็มีบางส่วนก็เป็นเครื่องมือของอเมริกาบางส่วนก็ทำเองอีกทีก็มาจากญี่ปุ่น แล้วเราลองดูที่ เวลาเขาตอกงานบางคนพลิ้วสวยเลยนะครับบางคนก็แข็งทื่อ มันอยู่ที่ฝีมืออยู่ที่การใช้งานของเครื่องมือเครื่องมือส่วนมากพื้นฐานก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนี่ได้เลยดอกหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย ไปลงสีนะครับสีวันนี้เราจะทำแบบ2อย่างสามารถลงทั่วไปได้แล้วก็เป็นสีเนี้ย ใช้ airbrush นี่นะครับ ลงสี airbrush เพื่อให้คนที่เขาติดตามหรือว่าคนที่เขาอยากจะใช้งานเกี่ยวกับ airbrush เนี่ยได้ดูวิธีการ แต่สำหรับตัวนี้ก็ต้องลงทุนหน่อยนะ นะครับ เพราะว่าหนึ่ง นะครับมันจะคู่กับปั๊มลม นะต้องมีถังปั๊มลมจริงๆอ่ะผมก็ยังไม่ได้เสียบปั๊มลมไว้เลยเดี๋ยวตอนลงสีนะแล้วผมค่อยเปิดปั๊มลมแล้วปั๊มลมของเราเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อตัวใหญ่มากหรอกตัวนี้ผมก็ซื้อ ข้างนอกนี่แหละ ก็ไม่กี่พันหรอกเอาไว้สูบลมได้ด้วยไว้เป่างานได้ด้วย แต่อันนี้เราจะต้องมาปรับในเครื่องปั๊มนี้ให้ลมมันอ่อนมันถึงทำงานได้ก็ทำนี้ละต่อไปนะครับเราก็จะมาทำชิ้นงานมาลงสีนะครับจะลงให้ดู2แบบอีกอันหนึ่งคือใช้พ่น airbrush นะครับพ่น airbrush คือเครื่องพ่นสี นะครับขนาดเล็ก และอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นลงธรรมดานะลงทั่วไปแต่ว่าสีที่เราจะใช้กับ airbrush เนี่ยคือต้องเป็นสีแอลกอฮอล์นะครับสีแอลกอฮอล์ผสมกับ แอลกอฮอล์นะครับเพื่อให้มันจางแล้วก็เพื่อความละเอียด คือ รูของ airbrush มันเล็กใช่ไหม มันต้องละเอียดคือจริงๆถ้ามีตัวกรองสีด้วยก็กรองสีมันจะได้ไม่มีเม็ดติดแล้วมันจะตันแต่ตอนเนี้ยเราจะเริ่ม ทำสีที่ทำประจำอยู่นะครับคือเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของผมเองอันดับแรกผมจะใช้สีนี้ก่อนสีแอลกอฮอล์เพื่อทำพื้น ดูการลงสีนะผมจะเอาพื้นสีน้ำตาลนะถ้าเราจะเอาอะไร พื้นให้มันเข้มขนาดไหนก็จะเอาสีดำก็เอาสีดำแต่นี้คืองานชิ้นนี้ผมการลงสีวิธีทำสีผมจะทำด้วยกับสีน้ำตาลแล้วก็สีที่ผมผสมไว้อันนี้คือลงสีพื้นเป็นพื้นงานนะ เป็นพื้นงานเรียบร้อยนะครับส่วนที่มันยังอันนี้เราก็ใช้พู่กันเอาแต้มเอา มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เห็นเป็นดอกอยู่นะ ต่อไปก็คือการลงสีที่จะให้เก็บชิ้นงานเลยแต่สีที่ลงเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือที่จะเป็นสีทำให้มิติคือลงสีเนี่ยต้องเป็นสีน้ำสีน้ำสีอะไรก็ได้นะครับแล้วมันผสมกับนมเปรี้ยว2อย่างผสมกันในจำนวนที่ดูเอาจะเอาเข้มเอาไม่เข้มหยดหนึ่งหรือ2หยดย้ำนะครับต้องเป็นสีน้ำอันนี้ไม่เอาไม่เยอะตามด้วยกับเขาเรียกว่านมเปรี้ยวหรือเคลือบเงาตัวนี้นะครับเคลือบเงาตัวนี้ ที่เขาเขียนว่าผลิตภัณฑ์เคลือบเงาหนังแท้ภาษาช่างก็เรียกนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวเพื่อให้ความเงาแล้วก็ให้สีเนี่ยเห็นนะ ผสมลงไปเลย2อย่าง นี่ครับ ยิ่งใส่เยอะก็เงาเยอะแต่ความเข้มของสีที่เราจะลงมันจะจาง แต่เราเพิ่มสีลงไป ก็ทำให้สีเข้มขึ้นผมใช้นี่นะบางคนก็ใช้พู่กันนะใช้แปรงแต่ผมใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับคนให้เข้ากันมันจะเป็นออก นวลๆอย่างเงี้ยวิธีลงนะครับก็ลงไปทั่วหมดเลย ลงไปเลย เพราะว่ามันดีอยู่อย่างตรงที่ว่าใช้แปรงเนี่ยไอ้ซอกเล็กๆใช่ไหมไอ้ขนแปรงมันก็จะเข้าไปลงไปเลยทับไปเลยกับสีที่เราลงสีพื้นเนี่ย เดี๋ยวสีพวกนี้มันจะไปกบแล้วก็สวยแล้วก็ขึ้นมิติแล้วก็เงาเราต้องการดอกเข้มเราก็เอาสีพวกเนี้ยลงให้มันเยอะๆให้มันชุ่มๆอย่างเงี้ยเวลาสีมันแห้งอะนะ มันก็จะทำให้แบบ ไอ้ตรงเว้าตรงโนนน่ะ ที่เป็นร่องเป็นอะไรเงี้ยสีมันจะไปค้างตรงนั้นมันจะเป็นมิติสวยงามลงให้ทั่วเลยนี่คือการลงสีของผมนะมันเป็นเอกลักษณ์ของผมเองแหละก็เรียนมานั่นแหละแต่ว่าสีเนี่ยของแต่ละช่างจะผสมไม่เหมือนกัน ย้ำก็ได้นะครับบางทีเอารอบเดียวมันก็จะจืดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้รอให้มันแห้งเอาไปตากแดดเลยก็ได้หรือว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่อยดูชิ้นงานตอนมันแห้งแต่ต้องล้างให้เรียบร้อยนะล้างแปรงล้างภาชนะเพราะว่า ไอตัวเคลือบเงาอ่ะ มันจะทำให้แปรงอันนี้แข็งต่อไปมันจะเสียเราใช้ไม่ได้คือเราถ้าเรามีอันเดียวหรือเราใช้งานไม่ว่าจะเป็นแปรงเป็นพู่กันใช้ได้หมดคือเวลาเคลือบเงามันเหมือนอะไรเหมือนแลกเกอร์มันจะแข็งเวลามันแห้งแปรงก็จะแข็ง จะต้องรอชิ้นงานให้มันแห้งว่า มันจะสวยขนาดไหน นะตากแดดก่อน ก็ต่อไปก็จะลงสี airbrush ด้วยกับชิ้นงานนี้ ลงคล้ายๆกันแหละแต่เป็น airbrush สีที่จะต้องใช้อย่างน้อยนะครับ ก็คือสีผมใช้สีแอลกอฮอล์บางคนก็ใช้สีน้ำแต่ต้องสีน้ำก็ต้องให้มันละเอียดจริงๆเราผสมสีเข้าไปเลยอันนี้ผมใช้สีน้ำตาลนะจริงๆสีนั้นมันมีความเข้มข้นใช่ไหม เราก็ผสมสีแอลกอฮอล์ลงไปอีกนิดเพื่อให้สีมันละเอียดมากขึ้นนะครับผมก็จะผสมแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์นี่แหละทำความสะอาดลงไปเพราะมันเป็นแอลกอฮอล์อันเดียวกัน เราจะให้มันเข้มเราก็ค่อยย้ำเอาย้ำพ่นสีเข้าไปอุปกรณ์ airbrush อย่างน้อยนะครับสิ่งที่ต้องใช้คือลมถังลม แล้วก็ตัวพ่น airbrush ที่ดูดสี แล้วปั๊มลมเนี่ยจำเป็นเหลือเกินนะครับคือปั๊มลมตัวเนี้ยหนึ่งนี่แหละลมสูบลมเรานี่แหละ อันนี้ถ้าอันนี้ผมปรับลมให้มันลงนะให้มันอ่อนเพราะว่าถ้าลมแรงๆมันคือมันกระจุยมันเท่ากับสูบลมรถอ่ะ ผมก็เลยต้องปรับลงให้มันอ่อนนี่ผมจะล้างหมายถึงล้างแล้วผมลองดูลมก่อนผมจะแอลกอฮอล์นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยออกมาแล้วพอดีสีพอดี นี่ปรับพอดีความสะอาดก่อน เพราะว่าบางเนี่ยเวลาเรากดอย่างเงี้ยเราปรับเอาตามมือเรานะ บางอันก็จะเป็นด้ามเป็นอะไรหลายๆแบบมันอันนี้ติดกันเลยก็มีแต่อันนี้ผมแบบทำแบบถอดได้บีบสีใส่เลยนะครับ แต่ถ้ามันมีเม็ดมีอะไรก็จะตันก็ต้องออกมาล้างใหม่แล้วแต่คนน่าจะใช้ฝาปิดก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าคนเขาเซียนแล้วเขาก็จะไม่เนี่ย สิ่งแรกผมก็จะพ่นนี้ก่อน นี่คือพ่นสี airbrush มันจะละเอียดผิดกันเลย นี่คือการลงสี airbrush ความสวยงามส่วนมากจะเป็นงานละเอียด แต่ผมจะทำสีพื้นขอบข้างให้มันเข้มนะแล้วผมจะลงสีเคลือบเงาทีหลัง เนี่ยเห็นไหม สีละเอียดไหม เราเล่นมิติได้ไง เนี่ยเราจะเอาเข้มขนาดไหนเราก็ ต้องเติมอยู่เรื่อยแหละมันป๋องเล็กนะ มันไม่เหมือนกาสีพ่นแบบที่พ่นรถอ่ะก็มีใหญ่ก็พ่นงานใหญ่ๆไงแต่ช่องเล็กๆมันก็กระจายพอมันกระจายแล้ว มันอาจจะไม่สวยไง เห็นขนาดนี้ยังกระจายเห็นปะ แต่เราเน้นหนักตัวนี้คือถ้าเราจะให้มันเข้มเราก็ลงใกล้ๆเลย เห็นไหม คือสีแอลกอฮอล์มันจะเข้าตาม เนี่ยเราสามารถที่จะให้เหลือเฉพาะวงกลมหรือว่าเราจะอย่างนี้ก็ได้คือเราจะทำเกสรให้มันเป็นมิติเราลงนี้ก็ได้ เห็นนะ แล้วก็ขอให้มันเข้ม อย่างเงี้ย แล้วเวลาเราเคลือบสีลงสีอีกทีนึงอ่ะ มันจะดูดีอันนี้ทำให้มันเข้มใช่ไหมเหมือนกับว่าเกสรอยู่ที่เราจะเล่นสี บางคนเขาขยันเขาก็มีหลายสีแล้วล้างนี่เสร็จเขาก็ใส่สีเขียวสีเหลืองสีอะไร มันมีเข็มมีเบอร์ของมันอยู่ เล็กๆเนี่ยเห็นไหมลองดูว่าชิ้นงานตัวไหนมันจะออกมาดูดี ติดกัน นี่นะครับเอาแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะได้เคลือบด้วยกับสีเดิมมาแหละคือมันต้องล้างเลยอะ ล้างก็ล้างน้ำนี่แหละแล้วค่อยล้างเป่าลมอีกทีหลังเหมือนเดิมนะครับถ้าเราจะ เคลือบให้ไปเป็นมิติคือผมเองนะผมใช้แบบนี้สมสีกับเคลือบเงาแล้วเราจะมีวิธีลงสีแบบธรรมชาติแบบ เพ้นแบบอะไรไปเรื่อยๆนะครับในหนังในแผ่นหนังเนี่ยค่อยติดตามชมไปเรื่อยๆเพราะว่าการลงสีหนังเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเราจะใช้แบบไหนอันนี้ก็สีอะไรนะแม่หัวแม่สีนะซื้อตามร้านก่อสร้างหรือว่าจะเป็นสีที่อะคริลิกตัวนั้นก็สวย สีเมจิกก็ใช้ได้เพราะมันเป็นสีแอลกอฮอล์มันจะซึมลงหนังเลย สีเมจิกมันจะไม่แตกพอเราทาลงไปเราเขียนลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราเคลือบตาม มันก็จะอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ผสมเคลือบเงาลงไปให้มันสวยงามเสร็จอันนี้แล้วก็จะดูชิ้นงานอีกชิ้นตัวนั้นน่าจะแห้งแล้วไม่ยากหรอกครับในเรื่องการลงสีเครื่องหนังมันธรรมชาติอยู่แล้วมันไม่เหมือนกับวาดภาพที่ต้องใช้สีนู่นสีนี่เยอะๆนะอันนี้ มันสวย ในตัวของมันอยู่แล้วขอให้เราในรู้หลักการในการลงสี ผมก็เหมือนเดิมนะครับใช้เหมือนเดิมเนี่ย ผสมสีเหมือนกับงานชุดแรกนั่นแหละแต่เราใช้ airbrush ให้มันดูหลักการใช้เท่านั้นเองแต่ถามว่ามันจะเหมือนกันไหม งานออกมาก็ดูเอานะครับ บางคนก็ถ้าเขาไม่อยากลงสีตัวนี้เพิ่มเขาก็เอาเคลือบเงาเนี่ย ทาเลย บางคนเขาก็ใช้แปรงที่มันขนนิ่มๆ อยากได้หนาก็ ให้มันเยิ้มๆอย่างเงี้ย เนี่ยตามร่องตามอะไรมันจะได้ลงตามรูตามอะไรเดี๋ยวมันขึ้นของมันเองอ่ะมัน สีมันขึ้นของมันเองอ่ะ โอเคนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเอางานชิ้นนั้นมาให้ดูอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็จากชิ้นงานที่เราเริ่มต้นมา จนกระทั่งลงสีใช่ไหมลงสีก็มีอยู่2แบบสีตัวนี้ลองเปรียบเทียบกันนะ ไอตัวนี้ลงแบบทั่วไปที่เราลงผมลงให้ดูคือใส่อะไรใช้แปรงกับสีน้ำกับ เคลือบเงามันจะขึ้นเป็นมิติสวยงามแล้วก็ถ้าเกิดบางท่านเอาตัวนี้ไปประกอบชิ้นงานก็สามารถที่จะเคลือบเงาใหม่อีกได้ แล้วเพราะพวกนี้ มันเป็นยาเคลือบเงาที่ทำให้มิติมันขึ้นนี่คือการลงสีแบบ ทั่วไปง่ายๆแต่สำหรับตัวนี้ก็คือ Air brush ที่ผมพ่นนะ ในเรื่องของสีงานสีเนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกแต่ความละเอียดอ่อนนะความเนียนน่ะมันผิดกันแล้วก็คลิปต่อไปก็จะมีการลงสีอีกหลายๆแบบนะครับ สำหรับท่านใดที่ จะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับพิกัดที่บางอ้อมัสยิดบางอ้อแล้วก็ติดต่ออะเหล่มเกมเมอร์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน อัสสลามุอะลัยกุม